สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงสักทีนะครับ กับคลิป gameplay แรกในเกม FC ยี่สิบสี่ Ultimate Team นั่นเองนะครับเพื่อนๆทีมของผมตอนนี้ก็หน้าตาเป็นประมาณนี้เลย ส่วนใหญ่ผมจะมาเล่นใน stream แล้วเพื่อนๆ ถ้าใครอยากเข้ามาดูเนี่ยก็มาดูได้เลยนะครับ ผมจะ stream อยู่ประมาณเวลาสี่ทุ่มเป็นต้นไปนะครับเกือบทุกวันเลยนะเพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวผมจะเอานักเตะเหล่านี้ไปเล่น Division Rivals กันเผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากดูรีวิวนักเตะเป็นรายตัวด้วย แล้วก็จะได้เห็น gameplay ของภาคใหม่ใครกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะซื้อเกมภาคนี้มาเล่นดีไหมอาจจะได้มาดูกันด้วยนะครับตัวหลักๆก็คือ สอง คนนี้เลยนะครับ อองตวน Griezmann คือชอบมากนะครับ ตัวนี้ stat แปดสิบแปด นะครับ แล้วก็มีดาวิน Nunez ไป Evolution เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆ เก่งมาก ตัวนี้ราคามา สามหมื่นนะครับ เพื่อนๆ ถ้าใครกำลังหากองหน้าพรีเมียร์ลีกตึงๆ อยู่ ผมเอามาเล่นเป็นกองหน้าเชิงปีกขวานิดนึงนะครับ แล้วก็ปีกซ้ายวันนี้ผมใช้เป็นเลอันโดโทสซานะครับพ่อมดแห่งทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์จริงๆ ผมชอบมาก มือใหม่เพิ่งมาเล่นวันแรกๆ เอาเงินกำไปซื้อโทสซาแล้วใส่ Chem Hunter ไป รับรองว่าถูกใจแน่นอนไม่ว่าจะเอามาเล่นปีกซ้ายหรือกองหน้ากองกลางสามตัวผมก็จะมีดิเคนไรส์นะครับแน่นอนอยู่แล้ว ผมเอารักไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นการ์ดโกแรสักแปดสิบห้านะซื้อมาประมาณ หมื่น นิดๆนะครับเพื่อนๆ skill move สอง weak foot สาม pace เจ็ดสิบเอ็ดนะครับแล้วก็กัปตันโอเดกาขอ spoil ไว้ก่อนเลยว่าเร็วๆนี้เพื่อนๆจะได้ดูผมทำซีรีส์ rtg เหมือนภาคที่แล้วแน่นอนนะครับที่เราทำ Martinelli Army กัน ปีนี้มันจะชื่อซีรีส์ว่ากัปตันโอเดกา rtg นั่นเองนะครับแต่ยังไม่แน่ใจว่าจะไปเริ่มในวันที่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมเพิ่งมาเล่นวันนี้วันที่สามเองไงผมกำลังไล่ทำคลิปแนะนำเกี่ยวกับเพื่อนๆมือใหม่แล้วก็เกี่ยวกับตัวเกมให้ครบถ้วนทั้งหมดก่อนแล้วเดี๋ยวพอมีเวลาเดี๋ยวค่อยไปเล่นอีก ไอ ดี หนึ่งซึ่งจะไม่ใช่ ไอ ดี นี้นะ ไอ ดี ที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่คือ ไอ ดี หลักของผมนะครับก็เดี๋ยวไปรอทำกันนะครับโอเดกาผมก็ชอบนะมี Play Style Plus ที่เป็นส่วนของการส่ง อันนี้คือดีมาก Incisive Pass ตรงนี้นะครับเวลาส่งทะลุช่องอ่ะมันจะเหมือนจะมีพลังนี้ขึ้นมาตลอดเลย ถ้าการ์ดตัวไหนเนี่ยมีการ์ดที่เป็น Play Style Plus แบบนี้ซึ่งในทีมผมเนี่ยก็จะมี Griezmann ที่เป็น Play Style Plus ของการยิงลูก finesse shot ได้ดีกองกลาง box to box ในวันนี้เป็นโรดิโกเดปาวนะครับบอดี้การ์ดของเมสซี่นั่นเองนะครับตัวนี้จากแอตมาดริดตัวนี้ก็เก่งนะเพื่อนๆคือ stat ดีเหมือนกัน skill สี่ weak สาม high medium รูปร่างดีสแกนหน้าด้วยนะหล่อจัดเลยผมเห็นละนะครับก็ใส่ chem สมอไปเนาะเนี่ยสวยๆเลยนะทุกคน แล้วก็แนวรับวันนี้ผมใช้เป็นอเล็กซานเดอร์ซินเซนโกอีโวมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ stat แปดสิบเอ็ด มีกองหลังเป็นโจโกเบสจับคู่กับจอห์นสโตนนะครับคู่หูกองหลังทีมชาติอังกฤษก็ดีนะครับคือ pace ดีทั้งคู่เลยเนาะแต่หนูโจจะเร็วกว่าหนูหนูโจเนี่ยเปิด pace มา แปดสิบสอง เลยนะครับแล้วก็สโตนเนี่ยผมว่าภาคนี้ boost มาเก่งมากเลยนะโดยเฉพาะค่า dribbling เนี่ยถึง เจ็ดสิบเจ็ด เลยค่อนข้างที่จะจ็อกกี้เร็วเลยนะครับและรูปร่างก็ดีด้วยนะครับเพื่อนๆแบ็คขวาใช้เป็นโมลีน่านะจากแอตมาดริดตัวนี้ก็ดีพันกว่าเองอะ pace แปดสิบห้า defense เจ็ดสิบแปด รูปร่างดีเติมดีเล่นสนุกมาก เอ ไอ ก็แจ่มนะครับแล้วก็ประตูเป็นอารอนแรมสเดลนะครับไม่ค่อยเก่งหรอกนะแรมสเดลแต่ผมใช้เพราะชอบไปก่อนนะครับเพราะวันแรกๆผมก็จะจัดทีมเป็นแบบเน้นชอบไว้ก่อนประมาณนี้นะเพื่อนๆก่อนที่จะไปเล่นกันในวันนี้เดี๋ยวแนะนำแผนไปด้วยเลยนะครับว่าผมใช้แผนอะไรปรับอะไรบ้างนะแต่ว่าอันนี้มันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคนเพราะว่าผมยังเลือกไม่ได้ว่าจะใช้แผนไหนเพราะว่าเพิ่งมาเล่นแค่สามวันเองแต่ว่าผมว่าปรับแบบที่ผมเล่นนะตอนนี้เพื่อนๆสามารถไปปรับตามแบบนี้ไปได้ก่อนเลยนะเดี๋ยวผมทำคลิปแนะนำให้อีกทีแล้วกันว่าผมจะเชียร์เป็นแผนไหนอันนี้คือผมใช้เหมือนเดิมเลยจากแผนที่ภาคที่แล้วนะครับ ผมก็จะใช้เป็นแผน สี่ สาม สอง หนึ่ง แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ก็เพื่อนๆสามารถเข้ามาปรับในนี้ได้นะ พอเข้า Custom Tactic มานะครับ กด แอล สอง ไป หนึ่ง ทีนะครับ แล้วก็กด X เข้าไปตรง Defensive หรือ Attacking ก็ได้นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะตั้งแผนเอาไว้เล่นในเกม โดยที่จะไม่เปลี่ยนแผนด้านหน้า ด้านหน้าเนี่ยเราเอาให้จัดทีมได้ก็พอ เพื่อนๆก็เลื่อนมาพอปรับ Editing in Attacking แบบนี้แล้วก็เลื่อนลงมาเลือกมาที่แผน สี่ สาม สอง หนึ่ง ตรงนี้ได้เลย แล้วกด X ไปใช่ไหมเสร็จแล้วปุ๊บกดสามเหลี่ยมหนึ่งทีนะครับ แล้วก็สลับนักเตะเอาได้เลยนะครับ ว่าจะจัดแบบไหนสมมุติว่าผมอยากเอา Griezmann มาเล่นกลางโอเดกาไปเล่นกองหน้า ผมก็สามารถทำได้ตัวที่เฉพาะค่าเคมันยังเหมือนเดิมทั้งหมดนะครับเพื่อนๆ โอเค ก็จะยืนเป็นประมาณนี้เลยนะ แต่ว่าแผนเนี้ยมันจะเหมือน สี่ สี่ สอง มากกว่า เวลาเล่นเกมรับมันจะเป็น สี่ สี่ สอง เนาะทศซาเนี่ยจะลงมาเป็นปีกซ้าย มาตินโอเดกาจะกลายเป็นปีกขวา แล้วก็ดีแคนไรท์กับเดปาจะเป็นคู่กองกลางประจำทีมผม และให้เพื่อนๆมองว่าอองตวน Griezmann กับทางด้านดาวิดโนเยสเนี่ยคือคู่หูกองหน้าประจำทีมผมนะมองแบบนี้ดีกว่า ส่วนโอเดกาเนี่ยจะเป็นกองกลางตัวรุกเชิงปีกขวาในทีมผมนะ เพื่อนๆก็จะมองเป็น สี่ สี่ สอง แบบนี้ หรือจะมองเป็น สี่ สาม สอง หนึ่ง แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันดีแคนไรท์ถ้าอยู่ตรงกลางนี่คือ ซี ดี เอ็ม โรดิโกเดปาเป็นกองกลาง box to box ตัวเชื่อมเนาะมีเกมรุกเกมรับที่ค่อนข้างดีขึ้นไปจบสกอร์ได้แบ็กซ้ายแบ็กขวาก็เอาตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูเรื่องแท็กติกด้วยว่าตั้งอะไรบ้าง ปรับได้เลยนะ ไม่ว่าจะเล่นแผนอื่นผมขอเชียร์ให้เป็นเซตนี้ไปก่อนนะครับ ก็คือ defensive style ตั้ง balance เนาะดีที่สุดสมดุลที่สุดค่า width สี่สิบ depth หกสิบ นะครับปานกลางคือไม่สูงไม่ต่ำจนเกินไป ถ้าดันไปเยอะๆมันจะลอยนะ แต่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะเพื่อนๆ ผมว่าเอาสัก หกสิบ หรือว่าจะบวกลบจากตรงที่ผมตั้งอะประมาณ ห้าถึงสิบ อะไรประมาณนี้เนาะนะครับส่วน build up play ตรงนี้เชียร์ให้เป็น balance แบบอย่างเดียวเลยเนาะนะครับมันจะดีที่สุดเพราะว่ามันจะได้เล่นได้หลากหลายรูปแบบบางทีเราตั้ง fast build up อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเล่นเร็วเกินบางทีมันก็จะเร็วไปเออนะครับเพื่อนๆก็เป็น balance ไปเลยนะมันก็สมดุลให้ส่วน chance creation เนี่ยก็ยังเชียร์เป็น direct passing นะแต่ถ้าจะให้มีอีกอันนึงให้เลือกก็เลือกเป็น forward run ก็ได้ แล้วแต่ชอบ direct passing มันก็จะแบบเหมือนทำชิ่งส่งเป็นสามเหลี่ยมติกิตะกะ คือเล่นต่อบอลสนุกมากถ้าปรับอันนี้เนาะแต่ถ้าเป็น forward run เนี่ยบางทีมันจะมีนักเตะคอยวิ่งทะลุช่องให้แต่จริงๆตั้ง direct passing อ่ะมันก็วิ่งครับ ขึ้นอยู่ที่ instruction ที่เราตั้งด้วยนะ ส่วนที่เหลือใน player in box ผมตั้งหก corner สาม free kick สามนะมาดู instruction กันบ้างนะครับอ่ะไล่มาตั้งแต่ผู้รักษาประตูเลยแล้วกันนะครับ ผู้รักษาประตูผมไม่ปรับอะไรเลยนะ แต่ว่าถ้าอยากจะปรับปรับแบบนี้ก็ได้ครับ come for cross sweeper keeper อันนี้แล้วแต่ชอบส่วนตัวผมเองผมไม่ปรับเนาะคู่กองหลังก็ไม่ปรับนะครับ ปล่อยเบอร์ไปได้เลยนะ default ทุกอย่างนะ ก็ดีที่สุดแล้วนะครับ อย่าไปปรับเลยนะเพื่อนๆ ส่วนแบ็กซ้ายเนี่ยผมจะตั้งเป็น balance attack กับ overlap เนาะ ก็คือให้มันเติมบ้างแบ็กซ้ายเนี่ยจะเป็นแบ็กที่เติมเยอะหน่อยในทีมผมนะ แล้วก็ overlap ก็คือเหมือนให้คอยวิ่งเข้าไปทำสมมติโทษซาเล่นด้านซ้ายซิเซนโก้ก็จะวิ่งแบบสอดไปด้านหลังเนาะให้เติมนะครับ ก็สนุกดีถ้าตั้งแบบนี้ไว้ ส่วนด้านขวาเนี่ยผมจะตั้ง stay back ไว้ attacking ตรงนี้ไว้นะครับ ปรับอันนี้ด้วยนะ มันจะได้แบบเน้นเกมรับเยอะหน่อยนะครับเพื่อนๆ ส่วน run time เนี่ยยังตั้ง overlap เหมือนเดิม โอเค ทีนี้มาที่คู่กองกลางกันบ้างที่เมื่อกี้บอกว่า สี่ สี่ สอง เนาะกลาง สอง ตัวก็คือเดปาวกับไลท์อยู่แล้วเนาะก็ตั้งเหมือนกันนะครับ stay back ไว้ attacking กับ cover center อันนี้สำคัญมากนะ ถ้าเกิดตั้ง balance attack หรือ get forward เอาไปผมรับรองได้เลยว่า รั่วแน่นอนนะครับ คือต้องมีตัวที่ยืนแบบ cover ตัดบอลกลางสนามไว้ก็ตั้ง stay back cover center ไปเลยดีที่สุดนะ แล้วก็ cover center เนี่ย ถ้าไม่ตั้งอันนี้ไว้ ถ้า default ตั้งอย่างเงี้ยไว้ บางทีเดเปามันจะไปช่วย cover back ซ้ายนะ แล้วกลางมันจะโล่งนะครับสำคัญมาก ๆ ที่จะต้องตั้ง cover center ไว้ในแผนอื่นๆก็ตั้งได้เหมือนกันเลยนะ ถ้าเป็นตัวที่เป็น ซี ดี เอ็ม ซี เอ็ม ก็ตั้ง stay back cover center หมดเลย ถึงต่อให้เป็นแผนอื่นก็ตามนะครับ แล้วก็ตรงมาตำแหน่งมาติโอเดกาเนี่ย ผมไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับ คือ default ทุกอย่างเลย เพราะว่าเราตั้ง cover wing ตรงนี้ไว้เพื่อจะให้โอเดกาเนี่ยโยกไปเป็นปีกขวาด้วยตอนเล่นเกมรับนะเพื่อนๆ แล้วก็โทซาเนี่ยผมตั้งแค่ come back on defense อย่างเดียวก็คือให้กลับมาช่วยเล่นเกมรับบ้าง พอมันกลับมาช่วยเล่นเกมรับมันก็จะกลายเป็นปีกซ้ายในแผน สี่ สี่ สอง ของผม ทีนี้ก็เหลือแค่ สอง คนแล้วใช่ไหมไม่ต้องตั้งเรื่อง stay forward อะไรตรงนี้พวกนี้นะเพื่อนๆ ผมว่า stay forward อ่ะบางทีมันจะยืนลอยเกินแล้วมันจะล้ำหน้า คือบางทีเวลาเราจะสวนกลับอ่ะนักเตะมันจะเหมือนยืนแช่เหมือนกลางเต็นท์อยู่อ่ะทุกคนเพื่อนๆนึกออกใช่ไหมแล้วมันไม่ให้ทำท่าวิ่งอ่ะส่งไปนิดนึงมันก็ล้ำหน้า อย่างถ้าเป็นคู่กองหน้าเนี่ยผมจะตั้ง basic defense support ไว้ก็คือในเรื่องของการกลับมาช่วยเล่นเกมรับเนี่ยผมตั้งไว้ default เลยคือให้มันอยู่แบบพอดีพอดีขึ้นขึ้นลงลงบ้างพอดีบางจังหวะเนี่ยมันต้องลงมาเชื่อมบอลบ้างไง ถ้าเราตั้ง stay forward มันจะแบบห้อยเกินนะทุกคนมันจะห้อยแบบรอจบสกอร์อย่างเดียวเลยก็คือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่วนในเรื่องการปรับ attacking run เนี่ยเหมือนกันเลยก็คือผมจะตั้งเป็น stay central คือให้มันอยู่ตรงกลางเข้าไว้ ถ้าตั้ง default ไว้บางทีมันออกปีกบ้างอะไรบ้างเงี้ยก็ให้อยู่ตรงกลางไปเลยนะครับดาวินโยเยอันนี้ผมก็เหมือนกัน แล้วก็ส่วน attacking run เนี่ยมันปรับได้หลายอย่างเนาะผมก็เชียร์เป็น get in behind ดีที่สุดเพราะว่ามันจะคอยวิ่งทะลุช่องให้เราส่งครบไปแล้วเรียบร้อยนะครับ โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวไปลุยเล่นกันเลยนะครับ ใน Division Rival มาเมนดี้โตโมริ เคียซ่า โดกู จากแมนซิตี้กองหน้าเป็นเลรอยซาเน่อย่างนั้นเหรอ ได้ดิ ใครจะยิงลูกแรกใน อี พี นี้ ใครจะยิงลูกแรกใน อี พี นี้ บอกแล้วไงพ่อมดแห่งเอมิเรต โฮซาแม่งยิงก่อน Griezmann อีกทุกคน เออ มาดิ let's go มาดิ นี่ ได้ทำท่านี้สักที เออสองศูนย์ครับ จังหวะนี้ไปแล้วนะครับเพื่อนๆ กว่าจะได้ลูกที่สองนี่ก็นานเหมือนกันนะครับพอได้ลูกที่สองปุ๊บก็ได้ win แรกของคลิปนี้สักทีนะครับ หนูโจเหมือนกันเฮ้ยเขาหนูโจไปอีโวอีโวหนูโจอ่ะผมเอาไปอีโวชิเซนโก้ไปแล้วไงนะครับฝั่งนู้นมีอเล็กซานเดอร์อีซักด้วยนะเพื่อนๆซาเริ่มไม่ไหวแล้วเหรอถ้าเล่นมันหลายๆวันวันแรกๆวันแรกแม่งโคตรเก่งเลยอะ
Oh, he's through on goal here, Derek.
มาดิ ดาวินดูยิงอย่างคม เออยิงให้เขารู้ไปว่าเราเป็นไกด์วอลูชั่น
Cutting in from the flank.
อ๋อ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 ไม่ไม่ <laughs> โดนตีเสมอเร็วเลยแม่ง ระวังระวังระวังอ่าซิเชนโก้เออมาดิ อิสมัน อ่าโอเดกาดก่อนโอเดกาด Griezmann Griezmann โดนเสียบล่วงไปฟรีคิก เหลืองครับหนูโจ คนยิงฟรีคิกก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ โอเดกาดไง ว้าชนเสาแม่ง <laughs> เกือบแล้วเห็นไหมเกือบโดนผมแล้ว
Short corner taken. John Stones.
มาดิ ยัดเข้าไปบุกเข้าไปบุกเข้าไปบอลเกมลุก เดี๋ยวพรุ่งนี้สเปอร์สเปอร์ก็โดนประมาณนี้แหละ
There was no danger in the end.
นี่ <laughs> ปากแจ๋วซะด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้สองทุ่มก็รู้ว่าสเปอร์ก็จะโดนนวดๆแบบนี้แหละ
Can he put them in front?
สองหนึ่ง Griezmann โอ้โหโอ้โหโอ้โหโมลิน่าสุดยอดไปครับ ดาวินนูนเยสโอ้ยแต่ดาวินนูนเยสผมว่ามันจับบอลไม่ค่อยติดเท้าอ่ะ มันจะวิ่งมันก็ต้องวิ่งไปเลยอ่ะเหมือนเป็นอารมณ์เหมือนเป็นการเลงตี้อ่ะ
Wasteful here from the Flyboys.
คือวิ่งก็ต้องวิ่งทางตรงไปเลยอ่ะ อย่างเงี้ยได้อย่างเช่นแบบนี้อย่างเช่นแบบนี้ทางตรงแบบนี้ไง ขออนุญาตยิงยัดเลยแล้วกัน ท่าแบบนี้คือลูกเก่งของเขา ที่มันทำทำท่าเนี้ยผมชอบมากเลย อันนี้ก็เท่ที่มันทำอะไรนะเจ๊อย่างเงี้ยตอนที่มันยิงนิวคาสเซิลน่ะ เออไม่มีท่านั้นบ้างเหรอวะเย่
There's only one thought in his head.
ตอนที่มันยิงนิวคาสเซิลโคตรเท่ไปสไลด์ขาทำแบบเออแก้มป่องเลยน่ะผมก็ชอบอ่ะ ไม่มีเหรอโอ้โห เดี๋ยวมันคงสแกนตามมาให้นะทุกคนโหดแม้นุนเยสลูกเมื่อกี้ยิงผมว่าโอเคเลยนะคมมาก แล้วมันเร็วด้วยไงเพื่อนๆ pace มันเปิดมาเยอะยิ่งเอาไป อีโวนี่ยิ่งเร็วเข้าไปใหญ่เลย ไงอย่าลืมลองซื้อมาเล่นกันเนาะเพื่อนๆ
Oh, that's a really good run.
โอเคกับโอ้ย โอ้โหกัปตันผมยิงชนเสาแม่ง นี่มีกราฟิกตรงนี้ขึ้นสวยมากผมชอบมากเลยนะกราฟิกอันเนี้ยที่มันจะขึ้นเหมือนประมาณแบบว่าเรายิงเข้ากี่ลูกยิงตรงจุดไหนใครยิงนาทีที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเออคือมันทำดีมากเลยอะตรงนั้นน่ะ แล้ว Griezmann มันจะเป็นนักเตะแบบที่ออกบอลดีด้วยไงเพื่อนๆมันเหมือนจะลงมาเป็นหน้าต่ำบางจังหวะด้วยมันก็เลยเหมือนปรับปั้นนุนเยได้ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ นุนเยยิงอีกแล้ว พอแล้วไปแล้วคนที่สองก็ไม่น่าจะเล่นกับผมนาน เกมต่อไปเดี๋ยวผมจะเอาทางด้านอเล็กเซียปุสเตลาสนักเตะบัลลงดอร์หญิงมาลองเล่นกันหน่อยนะครับ โดยจะเอามาเล่นแทนมาตินโอเดกาเลยตัวนี้มาพร้อม skill move ห้าดาว weak foot ห้าดาวด้วยนะ โคตรดีอะราคาตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนอะ เจ็ดแสน เชื่อเจ็ดแสนเลยเหรอ โอ้โห ต้องเก่งแล้วแหละแบบนี้มีตั้ง ยี่สิบสี่ เกมให้เล่นอะแต่จริงๆผมก็กะว่าเดี๋ยวเอามาลองเล่นสักหน่อยก็ดี ไปต่อกันเลยนะครับเพื่อนๆโอ้ยทีมนี้มีกายไอคอนด้วยว่า แล้วเขาใส่พุทเทลาสมาเหมือนผมด้วยเป็นตัว loan นะครับ ผมก็ดันเอามาพอดีเลยในเกมที่ค่อนข้างสำคัญเพราะว่าเราเจอทีมตึง ใส่การ์ดไอคอนมาด้วยอ่ะจะเป็นสติอ่ะ มันไม่นี่ทำได้ดีครับ ไปแล้วดาวินนูนเยส Yes sir หนึ่งศูนย์ Griezmann ทรงผมคล้ายๆกันด้วยนี่หว่าเออใช่ทรงผมทรงเดียวกันเลยอะ เออมัดผมเหมือนกันเด้เลยนะครับ มาดิมาดิ Griezmann ไปดิ Griezmann ไปดิ โอ้ yes เต็มข้อเอาดิมาดิ Griezmann ไปยาวๆ Griezmann ไปยาวๆ Griezmann ไปอีกแล้วก็โทซาวิ่งแล้ว โอ้โหสามประสานกองหน้าผมไปคนละหนึ่งทีอีกติดเซฟไปอีกอ่ะ เอ้า what อุ๊ยหนูโจ
He continues his run. Can he finish?
แบง Nunez เรดทรี
Look at the celebrations.
เอาเด้ คมจริงๆเพื่อนๆนั่นเย้ผมว่าจบสกอร์คือแบบดีมาก ดีจริงๆเพื่อนๆน่าจะเห็นนะว่าแบบยิงผมยิงค่อนข้างไกลมากเลยนะแบบยังไม่เข้าใกล้กรอบเท่าไหร่เลยอ่ะก็คือง้างได้เลย รู้เลยเหรอว่าแบบ Nunez มันได้อ่ะ
Now Griezmann. Oh, breezing past him.
มาอีกแล้ว <laughs> เกือบสี่เอาบอลแห่งทัพปืนใหญ่เอาบอลทัพปืนใหญ่ไป
Trossard. They need to get bodies back.
โอ้โห
Well, strong play here.
โอ้ โอ้
Possession changes hands.
<laughs> นี่ก็ฟุตเซลาจะไปได้แล้ว โอเค จบแล้วอย่างนี้ได้แล้วลูกนี้โอเคไม่มีปัญหานะครับทุกคนสี่ศูนย์ โอ้โหฝั่งนู้นสวนกลับนะครับเอนเนสเซรีโยนเข้ามา ลาวตาโร่ ลาวตาโร่ล็อกซะด้วยล็อกสวยซะด้วยแรมสเดลขยับโกรอ <laughs> มาดิ let's go โอเค โอเค ยังยัง ยังสี่ศูนย์
Bompastor.
โอ้ เอาล็อกสวยซะด้วยครับทุกคน ตอนนี้ยัง สี่ศูนย์ อยู่นะ นาทีที่ ห้าสิบแปด นะครับดาวินนุนเยสจังหวะนี้ก็ชาแบบคือแบบไม่ต้องตามอ่ะ มึงความ pace มึงกับกูคือแบบคนละโยชน์เว้ย โอ้ย จ่ายไม่ดีเลย โอ้ดาวินนุนเยส โมเด็ก อองตวน Griezmann นี่มี trait ขึ้นหัวเห็นไหมเพื่อนๆ มันเป็น trait ที่เขายิงลูก finesse shot ได้ดีนะครับ ถ้ามันเป็น playstyle plus เวลาใช้มันก็จะขึ้นแบบนี้แหละ ไปแล้วนะครับ อีกหนึ่ง win นะ ไปต่อกันเลยนะครับเพื่อนๆ ผมว่าจะได้ถึงสักสองเกมแล้วกันนะครับ ทีมนี้มีมอฟฟี่แล้วก็มาขีทยานด้วยนะ อ่า มาดิ let's go เพราะมันมันได้ เอ ไอ อ่ะ ผมว่า What โอซิเพนเอ้ยทำไมโอซิเพนหน้าเป็นแบบนี้อ่ะเพื่อนๆ จะไม่สแกนอีกเหรอ อี เอ จะจัดแปดแปดมึงยังไม่สแกนหน้าอีกเหรอเนี่ย เดี๋ยวคงอัพ patch ตามมาแหละเนาะเดี๋ยวคงอัพ patch ตามมาแหละ <laughs>
This looks promising.
ผมคงไม่ได้มาทำเป็นรีวิวแยกเท่าไหร่อะ ดาวิน
Exhilarating.
เหมือนเดิมนะครับ วิธีการกดท่าดีใจเนี้ยกด แอล สอง ค้างไว้ แล้วก็กดสี่เหลี่ยมสองครั้งนะเพื่อนๆเผื่อใครอยากรู้ว่าไปกดตามนะครับ กดง่ายมาก โคตรเท่อะถ้าถ้าเกิดวันพรุ่งนี้โทซายิงแฮตทริกใส่สเปอร์ เดี๋ยวมีการ์ดมาแน่นอน เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะซื้อตัว inform มาเลยเพราะผมชอบโทซามาก ถ้ามันมีการ์ดพิเศษเมื่อไหร่ผมสัญญาว่าผมจะทำมันมาเล่นทันทีเลย เพราะว่าผมชอบผมชอบทุกอย่างที่เป็นการ์ดของมันเลย
Modric. Oh, super piece of
อเล็กเซีย ปุสเตลัส สุดยอด สองหนึ่ง นะครับ ปุสเตลัสก็ขอทำด้วย นี่ <laughs> กับตันทีซะด้วย ฮู้ฮู้ฮู้
It's looking promising.
ดาวิน นูเยส
Victor Osimhen.
โอ้ชิบหายละ โอ้โห โดนอย่างนี้ไม่น่ารอดนะครับ สามสอง หายละ What อะไรวะ มึงเป็นใครเนี่ย มอฟฟี่นั่นแน่นั่นแน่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 ดูท่าดูท่านั่นนั่นนั่นแน่ ไอ้ท่าเมื่อกี้กดไง ไอ้ท่าเมื่อกี้กดไง ผมต้องการรู้ท่าเมื่อกี้ด่วนเลย มาดิ Let's go โอ้ผมไม่มีท่าดีใจดีๆเลยอะทุกคน แต่ก็ยิงมันได้ก็โอเคเนาะสี่สามเพราะเทรดใหม่มันเยอะด้วยไง มาดิ Let's go เอ้า มันกดข้ามท่าดีใจผม ผมจะกดค่ากวนคืนซะหน่อย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ชัวร์ๆเลย เดี๋ยวถ้าผมยิงได้อีกลูกหนึ่งอ่ะ ผมมีท่าที่ผมผมกดได้เนินๆที่มันจะไม่ skip ผม <laughs> เดี๋ยวเจอกันแน่กับลูกที่หก ไปดาวิน one two กับปูเซลัส ปูเซลัสให้ดาวินอีกทีหนึ่ง
Goal here, giving his team precisely what they were looking for,
มาดิ เมื่อกี้กด ท่านี้เหรอผมก็กดเป็น
and he deserves to celebrate it.
<laughs> มาด
Well, here it is again.
ิ
Perfect weighted through ball to break that defensive line.
Let's go เออ
And when he gets onto it, he decides to go for power.
กดไม่พอ เรายิงเข้าไป หก สาม แล้วด้วย
It's a really emphatic finish from
เพื่อนๆถ้าเมื่อกี้นะครับเพื่อนๆ กดปุ่ม L สอง ค้าง แล้วก็กด L หลอกขวาไปทางซ้าย สอง ทีนะครับ ต้องขอขอบคุณน้องโยมากนะที่ช่วยแนะนำให้ผมกดคืนเขาได้อย่างทันควัน เออ stream อยู่เนี่ยมันดีอย่างนี้นี่เอง พอเจอปุ๊บ อยากจะกดเป็นปุ๊บถามเพื่อนๆ มีเพื่อนๆบอกเลยโหสุดยอดมากขอบคุณจริง
Well, very effective play, and they might be onto something.
ๆ ยัง ไม่ได้กดแอลหนึ่ง แล้วก็ อาร์ สาม เลยอะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันแน่ มาดิ
Must be.
มาดิ let's go
Today,
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
they simply don't know how to stop her.
เจ็ด อันนี้ก็ท่าดีใจใหม่ครับ อันนี้กด แอล หนึ่ง แล้วก็กด analog ขวาลงไปกึกหนึ่งนะครับโอ้เท่เลยวะ มาดิ let's go โอ้โห เอาอีกไหม ยังจะเจ็บอีกไหม ยังจะเจ็บขาอีกไหมฮะ จะเจ็บอีกไหม เจ็บอีกไหม เจ็บเจ็บแปดลูกก็ต้องเจ็บอยู่แหละ <laughs> ตีเสมอสามสามได้เริ่มเจ็บขาผมได้ตั้งใจเล่นแม่งเลยมามามึงมาเอาอีกเอาอีกไหมมึงเตรียมบอลไว้ให้กูด้วยละกันน่าจะแฮตทริกกันหลายคนเตรียมบอลไว้ด้วยโอ้ ปุ่มโอเริ่มเกินการแล้วเริ่มลงสไลด์แล้วใช่ไหมมาดิอเล็กเซียปุสเซลัสเพราะอย่างนี้ไงก็ถึงได้รับรางวัลบัลลงดอร์เว้ยเพื่อน
Unstoppable today.
โอ้โห statement แห่งการดีใจกวนเพื่อนๆผมเอาคืนให้ครบทุกท่าเลยยังไม่หมดมีอีกเดี๋ยวรอดูลูกที่สิบในคลิปในเกมนี่แหละมันไม่น่าจบที่เก้าลูกแน่นอนเพื่อนๆเดี๋ยวรอดูท่าถัดไปของผมด้วยผมยังมีอีกครับผมยังมีอีกท่ากวนๆอ่ะ มีอีกมีอีกมี หกลูกรวดเซงเซงเซง
There's the cutback.
อ๋อเขาได้ลูกปลอบใจ <laughs> นี่นี่กดข้ามท่าดีใจว่ะอันแน่เออดีดีดีเจียมตัวเจียมตัว เออดีดีดีอ๋อเขารู้อยู่แล้วไงว่าแบบเอ้ยคงตามไม่ทันแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออไม่ดีใจแล้ว ผมขอโทษอะไรอย่างเงี้ย
Now De Ligt.
<laughs> ผมเกลียนไปป่าวะผมขอโทษ
Griezmann.
ผมไม่ได้โกรธมันนะผมฮ่าๆเฉย กดมากดกลับไม่โกงไง
And he takes on the
ว้า สิบ
apart this defence.
<laughs> สิบลูกกับเกมนี้เอากับเขาดิ Griezmann ยิงแบบไม่จับเลยนะเพื่อนๆลูกเนี้ย ผมไม่ได้จับเลยผมกดตวัดไปเลยสวยมาก สิบสี่ ไม่ได้เบอร์สิบสี่นะสิบประตูต่อสี่เออฟังไม่ผิดสิบประตูต่อสี่น่าจะยิงเยอะที่สุดในคลิปวันนี้แหละ เรียกว่าเป็น goal festival มากกว่า วันนี้อเล็กเซียพุสเตลานะครับ เอาบอลกลับบ้าน น่ารักมากเลยอ่ะ จะพูดว่าแบบจะพูดว่าหล่อก็ไม่ได้อ่ะ แบบถ้าเป็นเป็นนักบอลผู้ชายแบบอุ้ยเซิร์ฟเวอร์ไลน์หล่อจัดเท่จัดอะไรอย่างเงี้ย พอเป็นผู้หญิงก็จะพูดว่าอะไร สวยจัดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้อ่ะ น่ารักจัดละกันอ่ะ แต่น่ารักจริงน่ารักจริง เอาไปชอบ <laughs> ไปชอบการผู้หญิงในเกมซะแล้ว <laughs> เออแต่เขาน่ารักจริงอ่ะทุกคนใช่ปะล่ะ ไปชอบนักเตะหญิงในเกมใช่ แล้วการก็สวยด้วยไง แล้วจะถ้าเกิดไปลองเล่นแล้วมันจะอยากได้ไงเพื่อนๆ แล้วมันก็ไม่มีโอกาสเปิดได้อยู่แล้ว <laughs> โอเค ไปเล่นเกมสุดท้ายของวันนี้กันครับ Griezmann ฮาแลนด์ แซมเคอร์ ลงให้หมดเลย ผู้เซลาก็ลงด้วยนะครับ อ่ะไปเลยกันเลย let's go
Is Stuart Robson. And it really is an intriguing
โอ้ทีมนี้โหดแล้วทุกคน ลูดิเกอร์ อาราโฮ เวส มอร์แกนด้วยว่ะ นี่นักเตะหญิงที่เป็นกองหน้าทีมชาติอเมริกาที่เป็นระดับตำนานเลยนะ อนาคตจะมีการไอคอนแน่นอนคนนี้ โด่งดังมากๆนะครับ แล้วก็คว้าแชมป์โลกรัวๆเลยกับทีมชาติอเมริกานะทุกคน เกมนี้ผมใส่มาทั้งฮาแลนด์ใส่มาทั้งแซมเคอร์ ทั้งพุสเซลาสนะ คงไม่แพ้หรอกเนาะทุกคน What มันยิงโคตรตึงเลยทุกคน มันกดเขียวเข้าไปด้วยอะอย่างเวอร์ ผมเจอคนเก่งซะแล้วสิหน้าตานี้ เฮ้ยไหวดิผมมีฮาแลนด์นะเว้ย ฮาแลนด์ โอ้โหสวยจัด <laughs> มอร์แกนฝั่งเนิร์สสวยจัด step over เข้าไปยิงนะครับสองหนึ่ง ไปแล้ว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  อ้า ฮาแลนด์เล่นสนุกมากอะทุกคนสองสอง แซมเคอร์แทงให้อย่างสวยเลยนะครับเล่นเข้าขากันมากเลยอ่ะเออลองนึกสภาพดิถ้าเพื่อนๆมีนักเตะสามคนนี้อยู่ในทีมผมว่าเล่น FUT Champ ไหวนะเนี่ยทีมเนี้ยฮาแลนด์กองหน้าแซมเคอร์กองหน้าตัว support แล้วก็พุเซลาเล่นกลางรุกอ่ะคือดูดีมากเลยอ่ะ ไปอีกแล้วฮาแลนด์ไปอีกแล้วอุ้ยไม่ได้นะครับลูกนี้
Situations. It's brilliant goalkeeping.
ว้า สวยมากเลยนะลูกนั้นน่ะดิแคนไรส์ เหินข้ามไปนิดเดียวเองทุกคน อุ๊ยดิแคนไรส์ตัดได้อีกแล้วครับไหลมาให้กับแซมเคอร์ เอาไม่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  <laughs> มันเสียจังหวะเมื่อกี้ผมกะจะยิงเว้ยแต่เหมือนบอลมันแบบไปแบบมุมมันแคบเกินผมเลยกด cancel มาทุกคน พ่อไม่ได้ โคตรตึงเลยอันนี้ หมายถึงฝั่งนู้นนะ แม่งเล่นเก่งซะด้วย
Gifting away possession.
ไปดิแล้วหลังแม่งลูดิเกอร์อาราโฮทุกคนแม่งแบบเหนียวอยู่อะ ถือว่าเป็นแบบอย่างนี้ถือว่าเป็นเกมสนุกนะแบบไม่ได้แพ้หมดลูกไงก็ถ้าแพ้หมดลูกมันมันก็ไม่มันเท่าไหร่ใช่ป่ะเละแบบโดนยิงสักห้าศูนย์อะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็แบบได้แลกกันมันเดียว จี จี เป็นกู๊ดเกมฝั่งนู้นเขาก็เล่นเก่งครับ แซมเคอร์ เออผมไม่ได้กดท่าดีใจเขาอีกแล้วแต่ได้
Just look at the joy out
แต่ก็ยิงคมมากเลยเนี่ยแซมเคอร์เขาจะมีท่าที่เป็นเหมือนจะบินบินเนี่ยเพื่อนๆผมชอบมากเลยแต่ว่าเมื่อกี้ผมกดผิดนะมันไม่ได้กดท่าดีใจประจำตัวของ
Here's Rafinha.
ทางด้านแซมเคอร์มานะครับ ผมนำได้ครั้งแรกในเกมนี้นะ เอ็กซ์มอร์แกนโอเค
Oh, he's left his marker for dead.
โอ้ my god มอร์แกนแฮตทริกกับฝั่งนู้นน่ะใช่ปะ
Well, that's a big blow.
นี่ส่งหัวใจให้ผมด้วยเดี๋ยวก็ชอบเดี๋ยวก็ตกหลุมรักขึ้นมาทำไงล่ะมอร์แกนเดี๋ยวเราตกหลุมรักเธอขึ้นมาทำไงอ่ะ
Entertainment.
<laughs> น่ารักซะด้วย มาดิ เฮ้ยแต่จะสู้บูเตลาได้ไง ไม่น่าหรอกบูเตลาน่ารักกว่าเยอะ
Full weight of the pressure.
อุ้ยอุ้ยฮาแลนด์ฮาแลนด์เอาว่ะฮาแลนด์มันเอาให้ว่ะ โอ้ไม่ถึงยัดมาไม่ถึง
De Paul. It did look on for them, but not to be. Oh, that's a really good run.
มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับสี่สามครับ
It could be the goal that wins them promotion.
แลกกันมันจริงๆนะครับเกมสุดท้ายโอ้โหมันต้องสนุกขนาดนี้ไหมเนี่ยนี่เกมระดับห้าดาวเลยนะเนี่ยแล้วแต่ละลูกก็คือแบบแลกกันแบบคนละลูกคนละลูกหักกันแซงชนะแต่ว่ายังไม่รู้ว่าตอนจบจะไปออกที่แบบไหนนะครับทุกคน
Increase their advantage.
ฟาวครับฟาวฟาวฟาวมารับบอลหน่อยมารับบอลหน่อย ก็ แซมเคอร์ finisher ไม่ได้บินอีกแล้วผมอยากดูท่าดีใจแซมเคอร์เนี่ย มาดิห้าสาม let's go มัน cutscene นะทุกคนขอโทษด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกก็ได้เดี๋ยวก็ได้ยิงอีกใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมอุ้ยดู โอ้โหโปเซล่า เฮ้ยดีใจท่าเมสซี่เฉย เอากับเขาดิ สองนักเตะหญิงประจำทีมผม ตอนแรกเขาแบบโดนเขานำเร็วเหมือนจะแพ้นะเนี่ย สุดท้ายเปลี่ยนใจไปแล้วนะครับในเกมสุดท้าย โอ้โหนักเตะหญิงสองคนนี้เก่งมากจริงๆคลิปนี้ตั้งใจจะมาเล่น Griezmann ตั้งใจจะมาเล่น Nunez ให้เพื่อนๆดูนะรวมถึงทีมต่างๆ แต่พอตัวโลนมาเล่นนี่คือแบบ ยิงกันไม่หยุด <laughs> เก่งมากทั้งคู่เลยอะ สุดยอดจริงๆอ่ะเดี๋ยวไปสรุปกันเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆ และสำหรับคลิปการเล่น Division Rivals ของผมในวันนี้ก็ขอจบลงที่ตรงนี้เลยนะ หวังว่าจะได้ดูไฮไลท์ gameplay ของเกม FC ยี่สิบสี่ Ultimate Team ได้แบบจัดเต็มนะเพื่อนๆ ใครกำลังสนใจอยู่ว่าจะมาเล่นดีไหมนี่ ดูได้เลยนะครับว่ามันสนุกมากรวมถึงภาพ cutscene การส่งบอลจังหวะต่างๆ ความสวยงามของภาพ gameplay การยิงก็เล่นสนุกมากเพื่อนๆ คือมันไม่ได้เน้นกด skill มากจนเกินไปครับภาคนี้มันเน้นในการต่อบอลเยอะขึ้น มันก็ทำให้เราเล่นสนุกขึ้น คือจะไม่เจอคนแบบว่าเขี่ยมาแล้วก็เลี้ยงตัวเดียวแบบกด skill แบบ Brazilian จัดๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามันเป็นช่วงต้นภาคด้วยมั้งก็หวังว่าเพื่อนทุกคนจะสนุกกับการรับชมคลิปนี้นะชอบนักเตะคนไหนเป็นพิเศษในคลิปนี้เห็นไฮไลท์ไปแล้วดูท่าทางดีลองซื้อไปตามมาเล่นกันได้นะครับแต่พวกตัวที่เป็นฮาแลนด์แซมเคอร์พุเซรานี่ถือว่ามาเล่นสนุกๆแล้วกันตัดออกไปก่อนเพราะว่ามันแพงคงไม่มีใครซื้อกันได้เร็วๆนี้เนาะถ้าเพื่อนชอบกันยังไงอย่าลืมช่วยบอกกันหน่อยว่าชอบคลิปประมาณนี้นะเดี๋ยวผมมาจัดให้อีกเดี๋ยวรออีกสัก สามสี่ วันลองดูว่าถ้าผมมีนักเตะใหม่ๆอะไรมาอีกเดี๋ยวมาทำคลิปเป็นแนวๆนี้เป็นเชิงแบบลองเล่นดู gameplay แล้วก็ได้ลองเล่นนักเตะใหม่ๆเหมือนเป็นการรีวิวไปคลิปหนึ่งอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าแบบอาจจะรีวิวแบบไม่ได้เป็นเจาะลึกเท่าไหร่นะครับเน้นเป็นแบบว่าเอาความรู้สึกก็มาคุยกันโอเคครับก็ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะยังไงก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆบ๊ายบายสวัสดีครับ